พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณซินดี้ซี แร็กแลนด์ เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องขอบพระคุณ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่ง ข้อ สิบเจ็ด ของประทานอันดีทุกอย่างและของประทานอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบน และส่งลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่าง ในพระบิดาไม่มีการแปรปรวน หรือไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง คุณซินดี้ซี แร็กแลนด์เป็นพยานว่า
ลูกสาวของดิฉันชอบตกแต่งสถานที่ในวันขอบคุณพระเจ้า ในแต่ละปี เธอแต่งห้องรับประทานอาหารของเราด้วยไฟส่องไก่งวงตกแต่ง และใบไม้ร่วง มีอยู่ปีหนึ่ง เธอเริ่มแนวคิดใหม่ด้วยการถ่ายภาพสมาชิกในครอบครัวแต่ละคน ด้วยกล้องถ่ายรูปโพลารอยด์ในช่วงเวลาอาหารเย็น เธอขอให้ทุกคนเขียนสิ่งที่พวกเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากที่สุด ไว้ที่ด้านล่างของรูปภาพ จากนั้นเธอก็แสดงภาพเหล่านั้นระหว่างการรับประทานอาหาร รูปภาพกลายเป็นหัวข้อสนทนาในปีนั้น ครอบครัวของเราสนทนากันด้วยเรื่องพระพร และหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พวกเรารู้สึกขอบคุณมาก ขณะที่เราเผชิญหน้ากับแรงกดดันและความเครียดในแต่ละวัน เป็นเรื่องยากที่จะจดจ่ออยู่กับพระพรมากมายที่พระเจ้าประทานให้ เป็นการง่ายที่เราจะเชื่อว่าสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นจากฝีมือของเราเอง แต่พระคัมภีร์ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดบอกกับเราว่า ของประทานที่ดีทุกอย่างมาจากพระเจ้า ทัศนะของเราจะเปลี่ยนไป หากเราใช้เวลามากขึ้นในแต่ละวันเพื่อจดจ่อกับพระพร และขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักและความสัตย์ซื่อของพระองค์ พระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่หนึ่งกล่าวว่า จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ในวันเวลาที่แย่ที่สุด เมื่อทุกอย่างดูพังทลาย เราสามารถพบกับสันติสุขในความรักของพระเจ้า และขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรมากมายของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ทัศนคติจะดีขึ้นเมื่อจดจ่อกับความรักและการจัดเตรียมของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำนึกในการอวยพรของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดตาและใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้รับรู้ถึงของขวัญและพระพรมากมายที่ทรงมอบให้ในแต่ละวัน ขอพระคุณสำหรับความรักและการจัดเตรียมของพระองค์อย่างต่อเนื่อง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่น ในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ